Sustainability Expo 2024 Marketplace กับโซน Community Product แหล่งรวมสินค้าชุมชนที่สะท้อนถึงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
ที่ร้านของเรานะคะก็จะมีกาแฟส้มซ่าค่ะซึ่งเป็นส้มซ่าที่ปลูกจากในชุมชนค่ะเป้าหมายของเราก็คือเราอยากให้ คนที่ทานกาแฟ บ้านวังส้มซ่าของเราแล้วก็คนในชุมชนน่ะจะมีความยั่งยืนทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมค่ะ
ซาลาเปาซันบัวนะครับก็ใช้วัตถุดิบนะครับในทุกๆวัตถุดิบเลยที่เราหาได้นะครับจากชุมชนทั้งหมดเลยเรามีไส้ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสองไส้ด้วยกันก็คือไส้มันบัวกับไส้เขียวหวานปลากายเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของ คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ผลิตภัณฑ์จากเกษตรกร หรือสินค้าแฟชั่นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งทุกผลิตภัณฑ์ล้วนสะท้อนถึงความเป็นไทย ผสานกับความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ ทำให้สินค้าชุมชนเหล่านี้ก้าวสู่ตลาดที่กว้างยิ่งขึ้น และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน
เป็นผลิตภัณฑ์ผลงานของช่างฝีมือชาวนานะครับที่นำองค์ความรู้ภูมิปัญญาล้านนาดั้งเดิมมาร่วมกับองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ผลิตผ้ามัดย้อมชิโบริ ซึ่งเป็นการทำงานสไตล์ญี่ปุ่น แต่ว่าเรามาเล่าเรื่องใหม่ แล้วก็คิดค้นเทคนิคและวิธีการทำให้เป็นในรูปแบบของเราเองครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าการดำเนินงานในกรอบที่ทุกคนเป็นภาคีเครือข่ายนะครับจะสร้างสังคมที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ
เพราะความยั่งยืนเป็นเรื่องของเราทุกคน ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาแพลตฟอร์มความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน